ครับพี่น้องสวัสดีครับวันนี้พ่อเด่นก็มาเที่ยววัดเนาะพี่น้องเนาะวัดหยังบ่ฮู้ท่านรู้จักเนาะพี่น้องเดี๋ยวพ่อเด่นสิสอบถามเพิ่นอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นวัดหยังเนาะ วัดป่าอิสระธรรมว่าติ โอ้อำเภออากาศอำนวยนะพี่น้องเนาะ สกลนครอันนี้ก็คือห้องน้ำเพิ่นเนาะพี่น้อง พ่อเด่นมา ครับ โอ้มีไก่พร้อมเนาะพี่น้องไก่ พ่อเด่นพามาเที่ยวชม อันนี้ไม้ไผ่ไม้ไผ่ตรงเนาะพี่น้องเนาะลำบักใหญ่เลย อันนี้คืออะไร
อันนี้พระศิวลีค่ะ
พระศรีวลีเนาะพี่น้อง
พระศิวลี
ก็สวยงามเนาะพี่น้องสวยงาม
สวยค่ะ
เที่ยวชมบรรยากาศพี่น้อง
อันนี้เป็นวัตถุมงคล
หูยเห็บเต็มหมาตัวนี้เลยอ่ะ
อืม ครับพ่อเด่นก็มาเที่ยวน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้นี่เกสาหลาย
พ่อเด่นพาพาชมวัด
บอกว่านี่
แต่ว่าทางนั้นคือสิไปบ่ได้เนาะพี่น้องเพิ่นเพิ่นเปิดเพลง
เออ อันนี้วัตถุมงคลที่วัด
ครับ อ๋อ
ครับแจกฟรีครับแจกฟรีเออ
เออ
แจกฟรีครับ
เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บเปานะครับวันนี้
เออ
เก็บตังค์ให้น้องนิ่มนะครับ
อืม
พ่อเด่นก็เบิ่งน้ำเพิ่นบ่เป็นเนาะพี่น้อง
อืม
พี่ครับพวกนี้ครับนี่
เนี่ยเบิ่งเอาค่ะ
บุเคอร์หมู <laughs> เสมา
พระอันใดเนี่ย เสมา
โฆษณาด้วยสิคะ
นี่ครับ รุ่นอายุยืนครับเนี่ย
อ่า
ประสบการณ์ครับคนทำหาเยอะมากครับอายุยืนครับ
เออ
หลวงตาศูนย์
ครับ
เนื้อตะกั่วดำเลิก
เนี่ย
สร้างน้อย
วันดีออกกล้องเนี่ย
ร้อยเก้าเก้าองค์
พี่น้องผู้ใดมักพระเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ผู้เรียนบ่รู้มีความรู้ด้านนี้
ขาวซะแล้ว เอาไม่อยู่ไอ้สีขาวเนี่ย
เก็บท้าวเวสสุวรรณ
ยิ่งจุดยิ่งเยอะ
โอ้โห เขามีเป็นตุเป็น
ท้าวเวส
เออ
ตะเลยนะเว้ย
สุวรรณโน
ใช่
ครับ
มีเป็นรูปเป็นล่ำเป็นสันเลย
โอ้อันนี้แนะนำครับนี่ จากใจผู้สร้างครับ
ว่า
เบี้ยแก้
พอเกสาเยอะ
รุ่นสองครับปลาจบสร้างครับ
อืม
เบี้ยแก้ครับ
อันนี้นิดเดียวก็ยังดี
ครับเด้อผู้ใดมักเด้อพี่น้องอยู่ วัดใดก่อน
วัดป่าอิสระธรรมค่ะตำบล
วัดป่าอิสระธรรมค่ะ
อันนี้เบี้ยแก้รุ่นสามครับ
วาใหญ่นะคะ
อ๋อ
อำเภออากาศอำนวยจังหวัด
วัด
เบี้ยแก้รุ่นสามครับ
สกลนครค่ะ
ครับผม
เบี้ยแก้รุ่นสามครับ โชคลาภ
อ๋อนี่โชคลาภนะพี่น้อง
มหาเศรษฐีครับโอ้ดีปะครับ
อันนี้จะเป็นเจดีย์แล้วค่ะ อันนี้เจดีย์
อันนี้เจดีย์
เจดีย์หลวงปู่ศิลาไปดู
ไปทัวร์ก่อนก็ได้
เออ
ได้นะคะ
เดี๋ยวพอเดินในพายางเพิ่นเพิ่นเปิดเพลงอยู่เนาะพี่น้องอยู่นี่ให้เพิ่นดับเพลง
เออ
มัน
ก่อนจังสิได้
อ๋อมันเข้าไปใน
มันม่วนครับ
ครับผม
ไม่
เดี๋ยวพอเดิน
อันนี้
ไม่ตรงนี้
พาชมวัดพี่น้อง
อันนี้ประจวบครับเด้อประจวบเด้อ
ครับ
เอาเอง ลูกเจ้าสัวครับนี่
ช่องช่องพระเด่นด้วยดิ
ผมแมน
ครับผม
ต้องจ่ายค่าโปรโมทด้วยนะเนี่ย
โอ้ยอายุยืนครับอายุยืนเนื้อสามกษัตริย์ครับ
ครับผม
นี่ครับครับผม
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้ใดมักพระ
เออ
ติดต่อประจวบนะครับเด้อนี่ตามป้ายครับนี่ ตาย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 
อ่าล้น
ตาย
นี่ไปเก็บในป่า
อืม
วัดป่าอิสระธรรมอำเภอวายตำบลวาใหญ่
อืม
อำเภออากาศอำนวย บรรยากาศดีอุ้ยพี่แดงไม่ถึง
บรรยากาศรอบวัดนะพี่น้องเนาะ ดีไหม ครับผมขอบคุณหลายเด้อ เดี๋ยวชมวัดก่อน ครับพี่น้องพ่อเด่นจะพาชมเนาะพี่น้องเนาะ ชมนี่คือโบสถ์เพิ่นเนาะพี่น้อง พ่อเด่นจะพาขับชมข้างในพี่น้อง เอารองเท้านะ โอ้กราบปู่ก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อเด่นขออนุญาตกราบก่อนนะพี่น้องเด้อ พ่อเด่นพาชมเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดได้สวยงามมากเลยพี่น้อง สายหลวงปู่เพิ่นเนาะพี่น้องหลวงปู่ศูนย์ พ่อเด่นพาเที่ยวชมพ่อเด่นเพิ่งมา <coughs> พ่อเด่นก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเด่นบ่เคยมาจักเที่ย ครั้งแรกของพ่อเด่นคือกันครับ เพิ่นได้เฮ็ดลวดลายได้สวยงามมากเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเด่นพามาชมบรรยากาศในวัดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ถือว่าสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นกำลังสร้างใหม่เนาะพี่น้องเนาะโบสถ์กำลังสร้างใหม่ ครับพี่น้องเพิ่นกำลังสร้างใหม่เนาะ
โอ้ยเอาไปโลดเอาไปโลด
ก็มีคนมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ มาหลายหน้ามากตาพี่น้องมื้อนี้
นี่ยังอยู่ว่าค่ะลองรถ
ประเด็นพายางชมทางฝั่งนี้เนาะพี่น้อง โอ้ทางนี้เพิ่นกำลังสร้างใหม่กันพี่น้อง มีกุฏิ พร้อมเนาะพี่น้อง วัดใดพ่อเด่นก็บ่รู้จักดอกพี่น้องพ่อเด่นเพิ่งมาครั้งแรกเพิ่นพาเข้าหลังวัดเนาะ ก็ร่มรื่นดีพี่น้องร่มรื่นดี
อันนี้เป็นวัดป่านะคะประเด็นเป็นวัดป่าค่ะ อันนี้คือวัดป่า
วัดวัดป่าหยังก่อ
วัดป่าอิสระธรรมค่ะ
วัดป่าวัดป่าอิสระธรรมเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ
อำเภออากาศอำนวยนี่วะ
แม่นค่ะ
อ๋อครับครับ
อันนี้ทีมงานมาจากอ่ามุกดาหารค่ะ
โอ้เพิ่นมาจากมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะถือว่ามาไกลเติบ
มาจาก แม่นค่ะมาจากมุกดาหารค่ะ
เดี๋ยว เออ
กลับบ้าน
กราบไหว้พระค่ะเด้อค่ะ
เออ
กลับบ้านไปขับมันแล้ว
พระศรีมาให้
ครับ
เดี๋ยวปั๊บ
ท้าวเวสสุวรรณขอพรมาเด้อค่ะที่ไหนมาหอดแล้ว
ครับผม
อ่าพี่แดงจำได้ไหมนั่นน่ะ
สวย
นี่ตัวจริงเสียงจริงอยู่นี่ค่ะมีหก มีหกคนไม่เจอกัน
พ่อเด่นพามาชมบรรยากาศในวัดด้วยพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มาทำบุญหลายเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ร่มรื่นดีพี่น้อง ต้นไม้ก็ร่มรื่นดี อันนี้ก็มีเปลนอนอย่างดีเนาะพี่น้อง มีเปลไว้ นอนอย่างดี ครับพี่น้องนี่คือบริเวณวัดเนาะ เดินมาถ่ายทำบริเวณวัดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ก็ร่มรื่นดีเนาะพี่น้องร่มรื่นดี ไก่ป่าเนาะพี่น้องบินอยู่พุ่น ไก่ป่า ก็เป็นตะยูเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นตะยูร่มรื่นดี ตรงนี้ก็มีกุฏิอีกกุฏิหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเพิ่นจะพาเขาไปเบิ่งข้างในว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนาะ น้ำปูเนาะพี่น้อง
โอ้ยขวดกิ้งลุก
โทษเด้อโทษเด้อ
คนลุกเลยวันนี้
เยอะ
โอ้ย
เพิ่นให้ปูผูกคอต่อแขนให้เนาะพี่น้องเนาะ
มาดีว่าสั่นลูกชายหลานชาย
หลวงปู่คะ
ดอกไม้ดอกไม้เอ้า
หลวงปู่ พ่อเด่นขออ่านทายยูทูบด้วยค่ะอันนี้ช่องยูทูบอ่าวิถีชีวิต
บ้านหนองสาร
บ้านโนนสารค่ะ
บันดงสัน
อันนี้อันนี้ อ่า
อันอัน
เอฟ ซี ป่าจันล่าค่ะ
โอ้ นี่ปาจันล่า
ช่องช่องป่าป่าของป่าจันล่า
น่ะไปพร้อมพ่อคุณเด้อบ่ทำเด้อ
ไปไปขับไปผูกแขนให้หลวงปู่ผูกแขนให้ไปเร็วๆไปลูกไป
นะ นะ ไปผูกแขนสวยๆเอาถืออันนี้ไปให้หลวงปู่เร็ว
ผูกแขนจังได้เป็นเจ้าเป็นนายไว้บัญญัยมาเรียนจบไป
ไปกับพ่อคุณเด้อ
เออ เข้าไปน้ำพ่อคุณเด้อ ขอให้
หลวงปู่เดี๋ยวพวกมาไล่หลายดูเลย ของอะไร ไม่เอาพวงมาลัย ผู้ใดก็ว่าคือจังลุงพลได้ดิ คนดังได้ดิโอ้
บอกจะดัง
จะดังจริงๆ ปู่พ่วงได้หน่อยนะ
โอ้เหมือนผมตอนเด็กเลยหัวเราะเลย
ครับด้วยนะ ครับ หนูครับด้วยนะ ครับ อุ้ยครับจะลงจากรถของขาวหลวงปู่ สวัสดีครับอ่ะครับด้วยครับด้วย
ส่งอะไรให้ปู่แล้ว
ครับด้วย
ครับก่อนครับก่อน
ครับแล้ว
ครับก่อน
ครับเอาครับ
นุ่งทำให้ปู่ให้ปู่
เอาปู่เร็ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับพี่น้องพ่อเด่นก็สิจบคลิปไปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้ายังพอกันไหมเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ